สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่ติดตามชมนะครับทางเพจเป็นตาฮักในเครือ เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์แล้วก็ช่อง News One นะครับตอนนี้ ทางแหลมแล้วก็พร้อมด้วยทีมงานนะครับก็จะไปที่จันทบุรีนะครับไปจันทบุรีครั้งนี้เรามีเป้าหมายนะครับอยากจะเอาอะไรมาฝากทางแฟนเพจนะครับโดยงาน ดีๆประจำปีประจำปี นะครับที่จันทบุรีนะครับรายละเอียดนั้นนะวันนี้ แหลมก็ไม่ได้ไปคนเดียวนะครับวันนี้ก็ ติดตามนะครับ ติดตามน้องเพชรไปด้วยนะครับทางเพจเราเกาะติดน้องเพชรดวงเพชร กัญญาพันธ์นะครับที่อยู่ข้างๆผมนี่เองนะครับน้องเพชรก็จะทราบรายละเอียดเพราะวันนี้น้องเพชรก็มีคิว ดนตรีนะครับที่ ที่จะไปร่วมเล่นนะที่นี่อ่าเราจะไปเล่นที่วัดอะไรนะครับน้องเพชร
วัดหนองอ้อค่ะ
วัดหนองอ้อจันทบุรี
ใช่ค่ะ
จันทบุรีแล้วไฮไลท์ของงานที่สำคัญนี้ศิลปินเบอร์ใหญ่ๆนี่ใครจะมาบ้างลูก
จะมีเปิ้ลปทุมราชค่ะ แล้วก็
โอ้โห
พี่จ๊ะอาสยามค่ะ แล้วก็มนแคนแก่นคูนค่ะ
จ้า อ๋อเปิ้ลปทุมราชนี่ เพลงที่เขาโด่งดังเนี่ยสร้างชื่อเสียงให้กับเขานี่เพลงอะไรลูก
เป็นเพลงเฮ็ดทุกวิถีทางค่ะ
เฮ็ดทุกวิถีทางเอ ลองเกริ่นๆได้ไหมมันคุ้นๆหูมากเลยแต่นึกไม่ออกเกริ่นๆได้ไหม
ได้
อ่าลองดูดิ
อายเฮ็ดทุกวิธีทาง อยากได้นั่งเป็นเมีย แต่สุดท้ายก็เสีย ให้เขาไป
อ๋อนี่ก็ถ่ายทอดโดยน้องเพชรนะครับ แล้วก็ มีรุ่นใหญ่ก็มนแคนแก่นคูนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มนแคนแก่นคูนโอ้โหบทเพลงมนแคนแก่นคูนนี่หลายเพลงมากฟังเพลงรุ่นใหญ่เหรอ
ใช่ ใช่
อ่าแต่ก็เป็นศิลปินในดวงใจอีกคนหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ามนแคนแก่นคูนนะครับแฟนเพจ อ่าที่แฟนเพลงที่ติดตามนะครับสายลูกทุ่งชื่นชอบนะครับก็ลองดูนะครับติดตามทางเพจเรานะครับงานก็จะเริ่มวันที่
งานเริ่มวันที่ วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่
วันที่ห้า
วันที่ห้าคืนวันที่ห้าก็ตรงกับวันพ่อพอดีนะครับ
ใช่
ทางเพจเราก็ไม่ได้อยู่ที่กทมแล้วครับจะออกต่างจังหวัดนะครับไปที่จันทบุรีนะฮะ ทีนี้อ่ามาที่ตัวน้องเพชรน้องน้องเพชรเองก็มีคิวนะครับน้องเพชรเองก็มีคิววันน้องเพชร
ใช่ค่ะ วันวันที่หก
บอกท่านผู้ชมได้ไหมว่าวันที่หกเนี่ยจะมีไฮไลท์ของน้องเพชรเนี่ยจะเอาเพลงอะไรไปโชว์
เป็นเพลงรักที่เราไว้ใจกับฮักแมนบอลเป็นเพลงซิงเกิลเป็นของตัวเองค่ะ
อืมเกินเกินได้ไหมเพลงช้านี่อยากฟังเพลงของน้องเพชรเอง
ได้
อ่า
ความสุขที่ใจมุ่งหวัง ตั้งแต่เราเริ่มรักกันมา สร้างฐานรักจนแน่นห นะ ตลอดเวลาของชีวิตคู่ ต่างคนต่างไว้ใจ ต่างคนต่างก็รู้ สัญญาว่าเราจะอยู่ด้วยกัน จนวันตาย
โอ้โห นี่เกินๆประมาณสองท่อนนะครับ
ค่ะ
ก็ท่อนฮุกยังไม่ถึงท่อนฮุกนะครับก็รอติดตามนะครับทางเพจเป็นตาฮักในเครือ เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์แล้วก็ช่อง News One เราก็จะนำเสนอท่านผู้ชมเป็นช่วงเป็นช่วงไปนะครับ ช่วงนี้ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมสั้นๆแค่นี้ก่อนเนาะน้องเพชรเนาะ
ค่ะ
ก็ยังมีนี้นะครับมีคุณติ๊กนะครับทีมงานก็มาช่วยขับรถด้วยนะครับนี่ก็อดีตก็เคยทำงานมูลนิธินะครับช่วยเหลือสังคมมาเยอะวันนี้ก็จิตอาสามาช่วยขับรถนะครับ อ่าแล้วก็มีคุณแม่น้องเพชรไปด้วยไหนคุณแม่น้องเพชรอยู่ไหนอ่ะ
น้าเอ๋
อ่าอยู่นู่นนะครับ
นี่ มองเขาหน่อยสิ
อ่าพวกเราครับก็ยังมีทีมงานนะครับถึงเป็นตาฮักนะครับก็ล่วงหน้าไปหลายคน นะครับสำหรับวันนี้ อ่าคลิปนี้สั้นๆก็ ขอสวัสดีท่านผู้ชมแค่นี้ไปก่อนนะครับน้องเพชรสวัสดี
บ๊ายบา ย สวัสดีค่ะ